วงระเบียบวัฒนศิลป์นะครับ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นเวทีไปรอบหนึ่งแล้ว เวทีใหญ่ๆเวทีมันเดินแบบ หลงเหวงหลงเหวง <laughs> ดูนะ ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับกับผมนายวิษณุอย่างถึงที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเขาพญาเดินธงขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกร ดำเนินการพบปะ พี่น้องประชาชนที่มา ชม ระเบียบวัฒนศิลป์ในค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญคณะทีมงานผู้จัดงานนะครับผู้ผู้นำหมู่บ้านนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันตำบลพัฒนานิคมทุกท่านครับขอเสียงปรบมือด้วยนะต้อนรับครับ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่กว้างขวางนะครับเป็นสถานที่ของเทศบาลตำบลเขาพญาเดินธงนะครับที่ที่นั่งอยู่นี่อนาคตจะเป็นสนามฟุตบอลมาตรฐานนะครับและด้านหลังเวทีก็จะเป็นสถานที่ตั้งอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลเขาพญาเดินธงของเราในอนาคตนะครับ อันนี้เป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้นำในการจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับและขออนุญาตให้ตัวแทนของผู้นำในการจัดงานได้พบปะกับพี่น้องประชาชนสักสองท่านนะครับเจ้าของพื้นที่นะครับเจ้าของพื้นที่ขอขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ผู้ใหญ่พัฒนาเฉลยศาสตร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลพัฒนานิคมก่อนคนเดียวนะ อ่า อ่าผู้ใหญ่พัฒนาพบปะก่อนสักเล็กน้อยก็แล้วกัน ในฐานะกำลังหลักกำลังสำคัญในการจัดงานในครั้งนี้ครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่พัฒนาเฉลยศาสตร์ครับขอเชิญปรบมือครับ
ครับต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเที่ยวงานในวันนี้ ผมดีใจที่สุดเลย ที่เห็นพี่น้องมาเที่ยวงานอย่างมีความสุข ในนามของคณะ กรรมการหมู่บ้าน ก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากต้องขอขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ
ถือว่าท่านผู้ใหญ่พัฒนาเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญในการจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับอีกหนึ่งท่านครับเจ้าของพื้นที่โดยตรงเลยพื้นที่ที่นั่งอยู่นี่เป็นพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลพัฒนานิคมและผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลพัฒนานิคมของเราท่านผู้ใหญ่มนพอินปิดบักหรือผู้ใหญ่เอ๋ครับเรียนเชิญครับ
ครับก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับครับก็ผมเองก็ ผู้ใหญ่เอนะครับ ที่หลายๆท่านนะครับในพื้นที่ที่รู้จักมากี่นะครับแล้วก็ พี่น้องนะครับฝ่ายปกครองนะครับก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลพัฒนานิคมเรานะครับครับก็จุดประสงค์นะครับในการจัดงานนะครับก็ เป็นการสานต่อนะครับในการรีดประเพณีนะครับในวันลอยกระทงนะครับก็ ในพื้นที่ของเรานะก็จัดสองคืนนะครับก็ รวมทั้ง ทางเทศบาลเขาพระยาดงทงด้วยนะครับพร้อมกับทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับและทีมงานพี่น้องปกครองทุกท่านทั้งสิบสี่หมู่นะครับตำบลพัฒนานิคมทั้งหมดมีอยู่สิบสี่หมู่บ้านนะครับก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ด้วยเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ อยากให้เห็นนะครับการจัดงานแบบนี้นะครับอย่างราบรื่นและที่ขาดไม่ได้นะครับก็ต้องขอบคุณ ทางพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมนะครับ ในพื้นที่พัฒนานิคมของเราผมเชื่อว่าณตอนนี้ ไม่ได้มีเฉพาะ พัฒนานิคมอย่างเดียวนะครับมีพื้นที่ใกล้เคียงและจังหวัดใกล้เคียงด้วยเช่นกันนะครับครับก็ขอเสียงปรบมือพื้นที่ใกล้เคียงและพัฒนานิคมหน่อยนะครับ ครับแค่นี้ ผู้นำทุกท่านก็ดีใจนะครับที่ได้เห็นภาพแบบนี้นะครับครับก็วันนี้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับและขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมงานอย่างมีความสุขเต็มที่นะครับครับกราบสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่กับผมบนเวทีสักแป๊บหนึ่งนะลงไปเดี๋ยวผมเหงาเลย <laughs> เพราะเวทีกว้างมากนะครับอันนี้เป็นผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองทั้งสิบสี่หมู่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันตำบลพัฒนานิคมทุกท่านนะครับในส่วนของผมก็เป็นส่วนร่วมในส่วนของทางเทศบาลนะช่วย ทางผู้นำชุมชนในการจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับในส่วนของค่ำคืนนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกัน ในส่วนของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรพัฒนานิคมอำนวยการโดยท่านพันตำรวจเอก ชยชัยนาธนการนะครับเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารเจ้าหน้าที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนที่สามพัฒนานิคม เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทุกท่านรวมถึงเจ้าหน้าที่อาสารักษาสมัครมูลนิธิ ร่วมกตัญญูพัฒนานิคมทุกท่านและทุกภาคส่วนที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับและวันนี้ถ้าเรา ร่วมสนุกกันแบบไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นปีหน้าทางผู้จัดงานรับรองว่าจะจัดให้ท่านชมแบบนี้เหมือนเดิมโอเคไหมครับ ครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านรับชมและร่วมสนุกกับ ระเบียบวัฒนศิลป์นะครับ วงดนตรีชื่อดังแห่งยุคหมอลำชื่อดังแห่งยุคนะครับแล้วก็ให้ทุกท่านหากจะเดินทางกลับหลังจากเลิกงานแล้วก็ให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้สอดแจ้งไหมครับ ครับก็ขออนุญาตขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ